เอาละสวัสดีครับผม หลุดเกิดใหม่เป็นลูกโอชิตอนจบนะ เพิ่มเติมนะครับ หลุดในวันนี้เนี่ย มันหลุดเป็นรูปอะเนาะ ซึ่งรายละเอียดเยอะกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยอะครั้งที่แล้วมันเป็นแบบสรุปมาเป็นตัวหนังสือก็จะหลวมๆ ครั้งนี้ก็จะมาชัดเลย คือจะบอกว่าตอน Official อะดีที่สุด เพราะว่าภาพชัดแล้วก็เขาแปลเขาแต่งคำมาเรียบร้อยแล้วอะมันก็จะได้อารมณ์กว่า แล้วก็ภาพมันชัดรายละเอียดมันชัดไอ้อย่างนี้กว่า อัปเดตข่าวตรงนี้นิดนึงว่า ในตัวของอาจารย์อากะก็จะเริ่มเขียนมังงะเรื่องใหม่ มีกำหนดเริ่มในฤดูใบไม้ผลิ 2025 เป็นเรื่องย่อคือโลกเทพนิยาย ที่มีเจ้าหญิงและเจ้าชายที่ถูกกำหนดโดยโชคชะตาอยู่เสมอ โชคชะตาอีกแล้วอะไม่พ้นโชคชะตาจริงๆเหรอสำหรับอาจารย์อากะ อ่ะโอเคครับมา ในตอนที่ 166นะจริงๆเราคุยกันไว้แบบสรุปแล้วเนาะโอเค ตอนที่ 166 เนาะ หน้าแรกเนี่ย โอ้โห มันเป็นหลุดแบบคุณภาพสุดยอด ใคร ร้องไห้อยู่ที่ สะพานลอยเนี่ย ดูหน้าไม่ออกเลย หรือว่าจะเป็นในบรรดาพวกแบบ FC หรืออะไรสักอย่างนึงอะเนาะก็เป็นคนที่เป็นรูปที่เล่าถึงข่าวของอควาที่หลุดออกมานั่นแหละว่า หลังจากการจากไปของอควาเนี่ยผู้คนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังในโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย ซึ่งชีวิตเนี่ยยากที่จะดำเนินต่อไปได้ นี่คือหน้าแรกเป็นพูดถึงคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หลังจากที่อควาไม่อยู่แล้วรูบี้ยังคงร้องไห้อยู่ ตัดฉากมาที่รูบี้ร้องไห้รูบี้ร้องไห้เนี่ยก็ตั้งแต่ 165 แล้วใช่ไหมตั้งแต่ที่ร้องไห้อยู่ในห้องเนี่ยใน 165 แล้ว อันนี้หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 เนี่ย อันนี้จะเป็นหน้าที่แสดงถึงความเสียใจของรูบี้ไม่ว่าจะเป็นถ่ายเข้าไปในห้องแล้วเป็นโปสเตอร์ของดูไม่ถนัดว่าเป็นโปสเตอร์ของไอหรือเป็นโปสเตอร์ของตัวรูบี้เอง แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย น่าจะเป็นโปสเตอร์ของไอเพราะว่า ผมคนละสีกับรูบี้เพราะว่าหน้ามันจะเป็นขาวดำใช่ป่ะผมรูบี้อ่ะในหน้าขาวดำผมรูบี้จะเป็นต้องเป็นสีขาวเพราะว่าผมรูบี้จริงๆเป็นสีเหลือง ส่วนผมคนที่อยู่ในโปสเตอร์อ่ะมันมีสีดำๆก็เดาว่าน่าจะเป็นผมสีม่วงของไอโปสเตอร์เนี้ยเหมือนแบบโดนฉีกอ่ะนึกออกป่ะเหมือนโดนกระชากเข้ามาออกมาตรงกลางเลยอ่ะนี่คือฉากแรกที่รูบี้ร้องไห้อีกฉากหนึ่งรูบี้ร้องไห้อยู่กับโถส้วมคล้ายๆถ้าเกิดคิดไม่ออกอารมณ์คล้ายๆคนเมาภาพที่3เป็นมิยาโกะกำลังปลอบรูบี้อยู่อันนี้ก็เป็นในห้องน้ำภาพที่4เป็นรูบี้ร้องไห้อยู่บนเตียงแล้วก็แบบจิกผ้าห่มจิกผ้าคลุมเตียงอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือหน้าที่ 3 ส่วนหน้าที่ 4 เหมือนใน MV เลย MV ED 2เลยก็ลุกขึ้นมากำหมัด ว่าโอเครูบี้ยืนขึ้นแล้วยืนขึ้นแล้วพอหน้าที่5หน้าที่5ก็คือรูบี้กัดฟันจากตาดำๆจากดาวดำกลายเป็นตาประกายเหมือนใน ED 2เลยที่แบบกัดฟันแล้วก็ลุกขึ้นมาพร้อมที่จะเดินต่อเขาบอกรูบี้กัดฟันแน่นเธอจัดการความรู้สึกในใจไม่ได้แต่ว่าเธอก็เดินหน้าต่อไปแล้วหน้าต่อมาก็เป็นทีเนี้ยเป็นรูบี้ที่วิ่งแล้ววิ่งไปข้างหน้าแล้ววิ่งเลยไม่ว่าความเจ็บปวดหรือความสิ้นหวังที่ฝังอยู่ในใจเธอก็ยังคงก้าวเดินต่อไปเป็นรูบี้วิ่งก็เหมือนที่เราเคยคุยกันนั่นแหละว่าไอ้ภาพที่เห็นรูบี้วิ่งอ่ะคือเขาไม่ได้วิ่งจริงๆหรอกแต่คงแสดงให้เห็นแหละว่าจะสู้ต่อ จะสู้ต่อไอ้ที่เราเห็นใน ED 2อะเนาะวิ่งไปเปิดประตูอะไรนั่นน่ะก็คือเป็นในเชิงความหมายเฉยๆอ่ะว่าเอาสู้ต่อนะลุยต่ออันนี้เป็นส่วนของรูบี้ที่ก็คาดการเอาไว้นะเราค้างถึงว่ารูบี้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เรากลับมาที่ เราคุยกันว่าเฮ้ย ตอน165เนี่ยคานะเขาคิดทำให้คานะดูแย่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้เขาพลิกแล้วเขาพลิกแล้วคานะจะไม่ดูแย่อีกในตอนจบ ต้องบอกว่าอาจจะดูแบบว่า ไม่ดีหรือว่าขัดใจใครหลายๆคนในตอนที่165แต่ในตอน166นี้คานะก็จะเป็นคนที่มาปลอบเมมนะครับเมมร้องไห้อยู่คานะก็มาเฮ้ยเมมไม่ได้เธอต้องเดินหน้าต่อเธอ ทำช่องเธอทำช่องเธอต้องไปทำต่อเข้าใจไหมให้กำลังใจเมมที่ร้องไห้อยู่คานะก็ให้กำลังใจเมมด้วยน้ำตาเธอเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้มันต้องสู้ต่อไปแล้วก็บีโคมาจินะครับก็ ทุกคนตอนนี้เขาจะถ่ายเขาจะฉายไปที่การใช้ชีวิตของทุกคนเนะ เมมก็มองตาคานะแล้วก็คานะก็เอื้อมมือมาแบบลุกขึ้นสิเมม เมมก็จับมือขึ้นมาสมาชิกบีโคมาจิมารวมกันฉายไปที่เพื่อนๆของรูบี้ถ่ายไปที่เพื่อนๆของรูบี้ไม่ว่าจะเป็นฟิลนะ แล้วก็ในชั้นเรียนก็ใช้ชีวิตไปตามปกติได้เขาบอกว่าบางครั้งเราก็ได้ความหมายของชีวิตกลับคืนมาเมื่อคิดถึงคนที่ตายไปแล้วเมลเสียใจกว่าที่คิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งออกกำลังกายทั้งน้ำตา แล้วก็นักข่าวปาปารัสซี่อะไรอย่างนี้ มาตามรูบี้ตอนนี้เธอฮอตมากคานะก็มาช่วยกันเอาไว้ด้วยถึงจะออกจากบิโคเมจิไปแล้วก็ยังอยู่ไม่ไปไหนไทกิมา ทำความสะอาดหลุมของอควาแล้วก็ทางด้านของอิจิโกะโปรดักชั่นถึงประธานคนเก่าเนาะประธานอิจิโกะจะกลับมาแล้วแต่ดูทรงแล้วเหมือนว่ามิยาโกะเนี่ยเจ๊แกจะเป็นคนคุมบังเหียนของอิจิโกะโปรดักชั่นแทนไปแล้วนะครับก็ลุกขึ้นมาสู้ทั้งน้ำตาเหมือนกันแล้วก็รวบรวม ทำให้คนที่ดิ้นรนต่อสู้เพื่อดำรงชีวิตในความมืดมิดรู้สึกบางอย่างได้ ก็เป็นบรรดาแบบโอตะมาเชียร์บีโคมาจิเนาะแล้วก็มีฉากที่มีนกกาด้วย มีฉากที่มีกามาดูด้วยซึ่งรู้กัน <laughs> ซึ่งรู้กันนะกา ฉากนี้คืออะไรอ่ะ นี่เหรอมั้งที่เป็นแบบที่เป็น ฉากที่เขาบรรยายว่า The Girls ที่สงสัยอยู่ว่าคืออะไรอ่ะก็คงเป็น FC สักคนหนึ่งอ่ะที่มีความคลั่งไคล้เป็น มีรูบี้หรือมีบีโคมาจิเป็นแรงบันดาลใจอ่ะที่ดูไปก็น้ำตาไหลไปนะเชียร์อยู่ข้างล่างของเวที แล้วก็เป็นรูบี้แสดงอยู่บนเวที คนดูเพียบเลย รูปนี้เด่นมาก รูปนี้เด่นมากๆ แล้วก็อันนี้จบจากบีโคมาจิเรียบร้อย รูบี้แบบตื่นมาตอนเช้า วันนี้ฉันมีงานทำเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้หากไม่โกหก ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน ฉันก็ต้องยิ้มอย่างมีความสุข เห็นปะเห็นปะเนี่ยตอบคำถามเมื่อกี้ได้เลยว่ารูบี้ก็โกหกแฟนๆเหมือนกันรูบี้ไม่มีความสุข แต่ว่าถ้าจะไปทำงานเนาะก็ต้องโกหกแฟนๆว่ามีความสุขให้ได้ ฉันอยู่กับงานสนุกสนุกนี้จนหมดหวังแล้ว ดูนี่สิ พวกเธอทั้งสองคนฉันจะออกเดินทาง คุยกับไอ คุยกับอควาแหละ สู่อนาคตที่แม่และพี่ชายมอบให้กับฉัน แล้วก็รูบี้ก็เปิดประตูออกจากบ้านไป เป็นอันจบสำหรับเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ เท่านี้เลย เขาบอกว่าฉบับรวมเล่ม 16 เนี่ยนะ เล่ม 16 ที่เป็นเล่มสุดท้ายเนี่ย จะออกขายวันที่ 18 ธันวา แบ่งเป็น 2 เวอร์ชั่น ฉบับปกติและฉบับพิเศษ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าฉบับพิเศษอ่ะมันพิเศษยังไง โอเคแหละ